สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นอีโคคาร์สุดประหยัดจากค่ายโตโยต้าครับวันนี้เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะแล้วปีก็ใหม่ใหม่น้อยเหลือเชื่อเลยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2022 Toyota Yaris 1.2 Sport Auto ไมล์ 5,000 โตโยต้า ยาริสครับสุดยอดรถเก๋งในสไตล์อีโคคาร์ครับวันนี้ได้รถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะเป็นตัวรองท็อปก็จริงแต่แบบไมล์น้อยเหลือเชื่อเลยคันนี้เลยนะฮะ 2022 Toyota Yaris 1.2 Sport Auto ไมล์ 5,000 ตัวรองท็อปครับรถใหม่ป้ายแดง 609,000 บาทโมเดลผลิตปี 2022 นะฮะออกรถปลายปี 2022 จดทะเบียนนี่ 2023 เลยนะฮะเพราะฉะนั้นคันนี้ยังเหลือ warranty ห้างนะฮะถึงปี 2025 ปลายปีเลยโอ้โหคุ้มมากๆนะรับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 5,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าเลยเดี๋ยวเรามาดูสภาพสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาเลยนะฮะสวยใสขนาดไหนมีอะไรต้องทำบ้างหรือเปล่ามา กระจังหน้าครับสวยน่ารักเท่นะฮะสีดำเงาตัดกับสีเทาและโครเมียมซ้ายขวาสวยเลยครับโคมไฟหน้า multi reflector นะครับมีไฟ LED daytime ให้ด้วยโคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะครับด้านล่างครับมีไฟตัดหมอกให้ ตกแต่งด้วยงานพลาสติกสีดำเงาตัดกับตัวรถสีเทาสวยมากนะครับแน่วัสดุต่างๆมีสีเทาตัดกับตัวรถนี่หล่อมาก นะครับโคมไฟหน้าสวยใสปิ๊งปิ๊งไฟตัดหมอกงานพลาสติกอะไรยังสวยดูดีเลยนะครับล้างขึ้นมาแล้วครั้งนี้มาด้วยสีบรอนซ์เงินครับสดใสสวยงามออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกาย ผิวพรรณยังบางใช้ได้ขอไฟยังสวยสำหรับฝาโปร่งดูแล้วขนแมวมีนิดเดียวไม่น่าเกลียดน้อยมาก ไม่ทำก็ได้ปล่อยไปเลยฮะไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันผิวเขาสวยเขาใสเขาเดิมอยู่แล้วนะชิ้นนี้ปล่อยตามธรรมชาติได้ส่วนกันชนดูแล้วมีฝั่งซ้ายที่จะต้องทำให้นะครับหนึ่งเลยคือฝั่งเนี้ยมีถลอก นะแกะตรงบริเวณด้านล่างนิดหน่อยนะครับส่วนสีดำขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะมันเป็นงานพลาสติกสีดำดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดช่างมันปล่อยมันไป นะพวกงานพลาสติกสีดำปล่อยมันไปแล้วกันนิดเดียวไม่น่าเกลียดทำเฉพาะจุดที่มันเด่นๆก็พอฝั่งนี้ขออนุญาตขัดให้นะฝั่งนี้ไม่มีรอยนะครับภาพรวมแถบขวาดูแล้วแถบนี้สวยใส ใช้ได้เพราะฉะนั้นแถบนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะฮะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรขนแมวดูแล้วก็มองแทบไม่เห็น มีก็น้อยมากนะครับบริเวณประตูนิดเดียวไม่น่าเกลียดปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้ครับ และด้วยความเป็นสีบรอนซ์เงินรอยพวกนี้จะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นผิววันนี้เขาให้มันเนียนอยู่แล้วก็เดี๋ยวขัดไปอย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับมันจะมีเหมือนสเกิร์ตตกแต่งมาให้ในตัวเลยจากโรงงานก็ดูหล่อเบาๆนะครับดูน่ารักนะครับมีฟิล์มมาให้จากเจ้าของเดิมด้วยขอบคุณมากนะครับกระจกข้างรุ่นนี้จะเป็นสีดำเงามีไฟเลี้ยวให้เท่ๆหลังคาก็ใช้ได้เรียบร้อยล้างขึ้นมาสวยไม่ต้องทำอะไร เคาะไปยังบางปล่อยตามธรรมชาติได้นะครับ ล้อแม็กลายนี้เลยนะฮะตัวรองท็อป 1.2 Sport หน้าเงาร่องดำดิสเบรกล้อหน้านะฮะแม็กสวยมากครับเพราะว่าวิ่งแค่ 5,000 โลไม่ค่อยได้ไปไหนจอดซะเยอะ นะไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางก็น่าจะเป็นยางตั้งแต่ ออกจากโรงงานมาของดันลอปนะฮะเบอร์ 185 60 R15 นะครับปี 2022 นี่พร้อมตัวรถจากโรงงานให้มาวิ่งแค่ 5,000 ครับเรื่องดอกเหลือเยอะแน่นอนดอกสวยดอกเต็มก็ใช้ได้อีกสัก 4 ปีสบายๆล้อหลังดัมเบรกนะครับแม็กด้านหลังก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับสภาพเป๊ะมากยางปี 2022 ก็พร้อมตัวรถออกจากโรงงานมาพร้อมตัวรถเลยดอกสวยดอกลึกดอกเต็มนะฮะเพราะว่าไมล์แค่ 5,000 โครงสร้างกันต่อประตูหลังขวาครับเปิดมาแล้วฮะเม็ดอาร์คลูกยางยังเหนียวมากไม่ค่อยมีใครดึงนะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบ นะฮะ อยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็สวยแห้งเดิมใสไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เสากลางขวาครับดึงลูกยางออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรเสาหน้าขวาครับ ดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คสวยงามด้านล่างกันบ้างนะครับ ด้านล่างก็ลูกยางดึงออกมาแล้วอึ๊บเม็ดอาร์ค โอ้เหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งเดิมหมดทุกจุดเลยแก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยมาด้านหลังกันต่อนะฮะก็มีสปอยเลอร์มาให้ในตัวนะครับก็สวยเรียบร้อยใช้ได้นะครับ แล้วก็กระจกเดิมของ Toyota พร้อมฟิล์มพร้อมไลฟ้าไฟท้ายซ้ายสวยฝากระโปรงหลังเรียบร้อย ใส่ไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์กันชนใช้ได้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับมีสเกิร์ตให้ในตัวด้วยนะมีเซ็นเซอร์หลังให้2จุด นะครับสำหรับฝาโปรงสเกิร์ตดูแล้วเรียบร้อยอ๋อมีตรงนี้มีรอยเบาๆนะครับ อ๋อมีรอยหน่อยนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบริเวณนี้เก็บสีให้ฝั่งซ้ายแล้วกันนิดเดียวแม่เสียดายนะแม่นส่วนด้านล่างก็เช่นกันนะเดี๋ยวเก็บสีให้แล้วกันสำหรับด้านล่างนี้นะครับ ส่วนนี้เหลือฝั่งนู้นเดี๋ยวขัดเอาแล้วกันนะฮะฝากระโปรงหลังนะฮะเปิดมาแล้วนะตะเข็บแห้งสนิทนะครับเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปรงน็อตเดิมไม่เคยถอดเลยน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับเลยเม็ดอาร์คซ้ายขวาแห้งสนิทนะครับฝากระโปรงหลังแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะ มีแผ่นบังสายตามาให้ด้วยนะครับ แน่แล้วก็ตัวถาดรองยังไม่แกะพลาสติกเลยขอบคุณเจ้าของเดิมมากนี่คือแถมมาจากโชว์รูมอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะฮะมีไฟส่องสว่างให้ด้วย พรมสวยมากเนียนกริบฮะรุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่นะครับโรงงานจะให้เรามาแค่นี้ คือชุดซ่อมยาง นะฮะที่เหลือก็เป็นแผ่นโฟมก็เปิดมาแล้วโอ้โหสวยมาก 1R คมๆสติ๊กเกอร์เนียนๆไม่มีงัดแงะแกะเกาไม่มีติดแก๊สไม่มีสนิมไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะครับทุกอย่างแห้งเดิมจากโรงงาน เดี๋ยวจะยกให้ดูพื้นนิดหน่อยนะฮะ จะยกกันให้ดูในคลิปนี้แล้วมาถึงเต็นท์ไม่ต้องยกแล้วนะยกบ่อยเดี๋ยวโฟมขาดอ้าวดูไป แนวซิลิโคนแห้งสนิทหลุมล้ออะไหล่เดิมนะไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊สมาภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะครับแถบนี้สีสันดูแล้วใช้ได้เลยล้างขึ้นมาแถบนี้ไม่ต้องทำอะไรสวยใส นะอย่างมากก็เดี๋ยวขัดให้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะมือจับสีเดียวกับตัวรถขนแมวมีเบาๆเดี๋ยวน้อยมากนะไม่เด่นไม่เด่นมีฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะฮะกระจกข้างสีดำเงาตัดกับตัวรถแล้วเท่มากมีไฟเลี้ยวด้วย ล้อดิสเบรกล้อหน้านะฮะแม็กสวยอ๋อมีถลอกเบาๆนะครับนิดเดียวตามขอบ นะแต่ไม่น่าเกลียดหรอกอยู่ตามขอบมองไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเด่นตรงกลาง 90% ยังสวยไปตามนี้เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะเพราะว่าถ้าไปปาดเดี๋ยวโอกาสมีลมซึมตามขอบนะฮะอันนี้ถือว่าโดยภาพรวมยังดูดีนะเราไปตามนี้ดีกว่านะครับยางดันลอปพร้อมตัวรถครับปี 2022 ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้ได้ยาวๆนะครับ ล้อหลังซ้ายโอเคเรียบร้อยสวยสมบูรณ์นะครับใช้ได้ยางพร้อมตัวรถปี 2022 ดันลอป ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยครับพร้อมใหม่แค่ 5,000 หนวดยังอยู่เลยเนี่ยดูสิ ใหม่มากโครงสร้างประตูหลังซ้ายฮะเปิดมาแล้ว ลูกยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบ สวยงาม เสากลางซ้ายครับดึงลูกยางออกมาดูเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูน็อตเดิมแห้งสนิท นะฮะไม่มีงัดแงะแกะเก่าแผ่นเบสอยู่ซ้ายเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตและประกอบประเทศไทยผลิตมิถุนายน 2022 นะครับเครื่อง 1.2 ลิตรรหัสเครื่อง 3NR ตัวถัง MR2KC ลงท้ายด้วย 140984 นะครับเสาหน้าซ้ายครับขอบยางดึงออกมาเหนียวจริงๆครับไม่ค่อยมีใครดึงเม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านล่างเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งสนิทแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดนะครับ ภาษีหมดสิงหาใช้กันได้อีกยาวไปตามนี้เลยนะฮะกระจกเดิมของโตโยต้าไปดูเครื่องยนต์กันตัวนี้เครื่องยนต์สุดประหยัดครับสเปคอีโคคาร์ฮะเป็นเครื่องเบนซิน VVT IE 1.2 ลิตรครับ 92 แรงม้าเกียร์ CVT ครับเติมได้ถึง E20 อัตราสิ้นเปลืองครับ 18 โลลิตรโอ้โหประหยัดมากแล้วไมล์แท้ครับ 5,000 โลโอ้โหห้องเครื่องใสมาก ซอกในขวาน็อตเดิมไม่เคยถอดรูกลมคมกริบแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีรอยขยับเลยนะฮะรูกลมรูคมเบ้าโช้ค 1R คมๆเลยเม็ดอาร์คแห้งสวยงาม คานขวาน็อตเดิมไม่มีขยับ นะฮะซุ้มล้อเม็ดอาร์คสวยงามนะแชสซีแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานขวารูกลมคมกริบรุ่นนี้คานกลางมีพลาสติกบางเราอาศัยดูคานข้างๆเอาคานซ้ายคานขวาเอาคานซ้ายรูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งเดิมนะฮะแบตเตอรี่ถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะครับถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยเบ้าโช้คสวยงามแห้งสนิทนะฮะคานน็อตเดิมทุกตัวเบ้าโช้ค 1L คมกริบเลยรูกลมเม็ดอาร์คแห้งสวยงามมีเบรก ABS ด้วย แก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะฮะซอกในน็อตเดิมทุกตัวฝาหน้าน็อตเดิมทุกตัวครับไม่เคยขยับไม่เคยถอดกันร้อนยังสวยดูดีสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นรูกลมรูคมน็อตไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวฝาแท้สลักโตโยต้า สุดยอดแถมในเครื่องหน่อยแล้วกันนะฮะ 3NR 559 5951 นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันแม้ว่าจะรองท็อปเขาจะให้เบาะหนังมาเลยสวยมากเป็นเบาะหนัง เนื้อเดิมโรงงานเลยนะครับสีดำได้สีน้ำเงินนะตามสเปคเขาเลย ที่อันนี้ก็ไมล์ 5,000 เพราะฉะนั้นสภาพมันเป๊ะอยู่แล้วนะฮะสภาพนี่เนียนกริบแน่นอนนะครับ แผงก็เนียนกริบแน่นอนนะฮะ งานพลาสติกหนังสีดำได้สีน้ำเงินสวยมากนะครับฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น Extra Co ยังสวยมากขอบคุณมากนะครับด้านหลังฟิล์มยังสวยมาก Extra Co แผงสวยมากนะครับมีพรม 5D ตั้งแต่โชว์รูมแถมมาให้ด้วยขอบคุณมาก เบาะด้านหลังก็สวยเช่นกันไมล์ 5,000 เนียนกริบแน่นอนนะครับ หัวหมอน 3 ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX แผงประตูหลังซ้ายสวยเนียนกริบกริบไม่มีริ้วไม่มีรอย ฟิล์ม Extra Cool สวยๆ เบาะสวยทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าไมล์แค่ 5,000 ประตูหน้าซ้ายก็สวยเนียนใสกริบกริบฟิล์ม Extra Cool สวยๆ เบาะสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน มาลองขับกันเลยฮะพี่น้อง ตัวนี้รองท็อปนะฮะ 1.2 Sport ก็กุญแจจะเป็นแบบเสียบนะครับ กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ อ่ะ สตาร์ทขึ้นมาแล้ว ไมล์น้อยมากครับ สักครู่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ แป๊บหนึ่ง ใครมากดเล่นเนี่ย ตึ๊บตึ๊บนี่ 5,000 นะ 5,760 โล โอ้โห น้อยมาก เปิดแอร์ก่อน แอร์ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้ 7 ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอล ทิศทางก็ดิจิตอลนะฮะ แล้วก็แอร์ออโต้ก็มีนะครับ ก็ full option กันเลย คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นงานพลาสติกแข็งๆ สีดำก็ยังสวยเนียนใสใช้ได้นะฮะ ถุงลม เท่าที่อ่านสเปค 7 ใบนะครับ พร้อมเบรก ABS หน้าจอของแท้จากโรงงานโตโยต้านะครับ มีภาษาไทยให้ เป็นระบบสัมผัสด้วย เล่นอะไรได้เนี่ย USB มีนะ มี USB AUX Bluetooth มีนะ เล่นเพลงจากมือถือได้ อะไรเยอะแยะมากมาย อ้าว กล้องหลังมีให้อยู่แล้วนะ มีให้กล้องหลังตามสเปคโรงงานเลยนะครับ ด้านล่างนะฮะ ร่องวางแก้วน้ำดีมาก ให้มาลึกดี หัวเกียร์ คันเกียร์ คอนโซลเกียร์ สวยเนียนเป๊ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ สวยเป๊ะมาก นี่ไมล์ 5,000 มันต้องใสแบบนี้เลยนะครับ เป็นเกียร์ CVT เบรกมือก็เหมือนเดิมฮะ ตามสไตล์เก๋งเล็ก Power Outlet ตรงนี้มีให้อีกหนึ่งนะครับ ที่เท้าแขนก็จะเป็นพลาสติกแข็งดำๆเลื่อนไม่ได้ ด้านในโล่งๆนะฮะพวงมาลัยมีmultifunction ให้เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์นะครับ โลโก้สวย วัสดุเนียนกริบ เนื้อพวงมาลัยหนังสีดำได้สีน้ำเงินสวยเลยนะครับ ปรับได้ รู้สึกจะ2ทิศทางลงขึ้น ขึ้นกับลงจบนะตามสไตล์รถเล็ก กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้คนขับ 1 บาน central lock มีกระจกข้างปรับไฟฟ้า และได้พับไฟฟ้าเยี่ยมนะครับ มี auto start auto stop ด้วยนะ ระบบควบคุมการทรงตัวมีให้ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยกันโยก รุ่นนี้โรงงานแถมกล้องบันทึกหน้ามาแล้วไปตามนี้ได้เลยนะ ของ Toyota ให้มาละ ไฟเพดานด้านบนด้านหน้า 2 ดวง ตรงกลาง 1 ที่บังแดดสีดำพร้อมกระจกแต่งหน้า 2 ฝั่ง นะครับ เพดานรุ่นนี้ใช้สีดำดีมากดูแลง่าย โอ้เนียนกริบเลยไมล์5,000 สวยมากนะครับ เคะซ้ายมีอะไรให้เรา คู่มือ อึ๊บมีให้นะครับ คู่มือใช้งานทั่วไป คู่มือหน้าจอมีให้นะครับ สำเนารถ แทรกให้ดูก่อนนะครับ มือแรกมือเดียวผู้หญิงขับผ่อนกับ Toyota Leasing นะครับ โมเดลผลิตปี 2022 นะครับ ออกรถนี่ปลายปีนะฮะ จดทะเบียนนี่ 2023 เลย กรุงเทพครับ สีเทาเดิมโรงงานครับ เลขตัวถัง MR2KC ลงท้ายด้วย 1440984 เครื่องยนต์ 3NR 559 5951 เครื่องเบนซิน 4 สูบ 1.2 ลิตร 92 แรงม้า ไปลองขับกัน ตัวนี้มันเป็นปี 22 และแรงม้ามันจะอัพขึ้นกว่าพวกปี 17 18 นะ อันนั้น 86 แรงม้า ตัวนี้จะได้ 92 แรงม้าแล้ว เพราะฉะนั้นพละกำลังจะเยอะกว่าเดิมนะฮะวงเลี้ยวก่อนเลยดีกว่า อยู่ท่านี้นะ ยังคงคล่องตัวเหมือนเดิมนะครับ นี่เก๋งเล็ก เข้าออกตรอกซอกซอยมุดได้เต็มที่กลับรถง่ายสบาย นี่หักไม่หมดด้วยนะ เหลือเป็นเมตรเลย อัตราเร่งก็ใช้ได้นะครับสำหรับการขับในเมืองเหลือๆครับ พุ่งเลย พุ่งมาก เบรกจึกเลยนะครับ ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ ออปชั่นให้มาก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ออปชั่นพื้นฐานให้มาครบเลย กล้องหลังหน้าจอระบบสัมผัสพวงมาลัย multifunction นับแอร์ดิจิตอลกระจกข้างพับไฟฟ้า ถุงลมนิรภัย ระบบกันขโมย ผมว่าออปชั่นพื้นๆหลักๆเนี่ยก็ถือว่าครบแล้ว จะขาดก็พวกปุ่มสตาร์ทอะไรพวกเนี้ยนะก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมากนักนะฮะ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นอีโคคาร์ของ Toyota เรื่องความทนทานความประหยัดไว้ใจได้ เดี๋ยวไปดูราคากันเลยฮะ วันนี้เหลือเท่าไหร่ ไปยาริส 2022 นะฮะ 1.2 สปอร์ตหรือตัวรองท็อป วันนี้ได้รถบ้านสายจอดอีกแล้ว โอ้โห ไมล์น้อยเหลือเชื่อ 5,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองกับคันนี้เลย 2022 ยาริส 1.2 Sport Auto ไมล์ 5,000 ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดงนะ 609,000 บาท โมเดลผลิตปี 2022 แท้เลย ออกรถนี่ปลายปีด้วยนะฮะ จดทะเบียนนี่ 2023 เลยนะฮะ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 5,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ฮะราคา Walk in หน้าร้านปกติเราขายอยู่ 459,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 439,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ มี warranty ให้อีกด้วยครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยปีใหม่ไมล์น้อย 5,000 โลครับ ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่ห้ามช้ารีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.